สนามฟุตบอลหญ้าเทียม เดอะบลู อารีนา ประชาสัมพันธ์งดใช้สนามเป็นการชั่วคราว ตามประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินทร์ ผู้บริหารสนามฟุตบอลหญ้าเทียม เดอะบลู อารีนา แพรกษาได้กล่าวว่า ตามที่มีประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม เรื่องมาตรการการป้องกันและการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในท้องที่จังหวัดสมุทรปราการ ฉบับที่สอง เนื่องจากยังพบการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรปราการจึงมีมติให้ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคเป็นการชั่วคราวเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกสี่ โดยทางสนามฟุตบอลหญ้าเทียม เดอะบลู อารีนา ยินดีให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดสมุทรปราการในการงดใช้สนามเป็นการชั่วคราวตามประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการทั้งนี้ทางสนามได้มีการ big cleaning ทำความสะอาดสนามไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่นั่งพักและอัฒจันทร์โดยทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นระยะจนกว่าจะมีมาตรการให้เปิดใช้สนามได้ตามปกตินอกจากนี้ยังมีในส่วนของสนามมวยบลูอารีนาสมุทรปราการที่งดการแข่งขันชกมวยเป็นการชั่วคราวตามประกาศของจังหวัดสมุทรปราการอีกด้วยโดยดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินยังฝากถึงพี่น้องประชาชนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองอย่าไปในที่มีผู้คนแออัดเว้นระยะห่างทางสังคมและสวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริภัสสร ปิยนันทวารินนะคะ ผู้บริหารสนามฟุตบอลหญ้าเทียม เดอะบลู อารีนาแพรกษา เนื่องในโอกาสนี้ ทางจังหวัดเราก็ได้มีการสั่งให้ งดใช้สนาม กีฬาต่างๆ ทางสนามเราก็ขอให้ความร่วมมือกับทาง จังหวัดนะคะ ให้ความร่วมมือกับ ผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งท่านได้มีนโยบายออกมา และในการที่เราปิดสนามในครั้งนี้เนี่ยเราก็มีการ big cleaning นะคะทำความสะอาดสนาม ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่ที่พักแล้วก็ภายในสนามไม่ว่าจะเป็นอัฒจันทร์ ทางเราก็จะ พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะทำความสะอาดอยู่เป็นระยะระยะจนกว่าจะมีมาตรการในการเปิดให้ใช้ตามปกติ และในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพดูแล ตัวเองนะคะอย่าไปในที่ที่มีชุมชนคนเยอะๆยังไงเราก็ขอให้ทิ้งห่างกัน สักระยะหนึ่งแล้วก็อย่าลืมออกจากบ้านก็ให้ใส่แมสด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ทุกคนก็ต้องพึงระวังไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.